สวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกคนมาดูสวนทุเรียนอยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ พวกผมไม่เคยว่าไม่ไม่คิดว่าสังขะนี้จะมีแบบสวนเงาะสวนทุเรียนที่แบบใหญ่แล้วก็แบบ โตเร็วขนาดนี้ครับท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านก็ลองมาเปลี่ยนพื้นที่จากที่ปลูกอ้อยปลูกมันนะครับแล้วก็ลอง ลองดูนะครับสุดท้ายคำว่าลองตรงนั้นผลผลิตโอ้โหนี่คือสี่ปีแปดเดือนนะครับเท่าที่ผมสอบถามท่านนะครับแล้วก็ ผลผลิตที่ออกไปแล้วรุ่นหนึ่งนี่เกษตรอำเภอได้มาดูแล้วรวมถึงท่านในอำเภอนะครับเห็นแล้วชอบใจมากบอกว่ามันอร่อยจริงๆเจอท่านผู้ใหญ่ครับสวัสดีท่านผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมแนะนำตัวเองหน่อยครับท่าน
ผมผู้ใหญ่บ้านปวงตึก ชื่อนายเยินทองลางนะครับผู้ใหญ่หมู่ที่สามตำบลตาตุม ครับเป็นเกษตรกร ใหม่นะครับปลูกทุเรียน
นะ อันนี้ใหม่ใช่ไหมครับนี่
นะครับ <laughs> ใหม่
<laughs> นี่ขนาดใหม่ยังผลผลิตได้ขนาดนี้นะครับท่านผู้ใหญ่นี่
ใหม่เลย ครับ ก็ไม่เชิงที่ว่าปลูกมานานนะครับเพิ่งปลูก
อืมเพิ่งปลูก
ครับก็ ผลสำเร็จก็ยังไม่เท่าที่ควรเท่าไหร่นะครับก็
โอ้นี่มันเกินเกินกว่าคำว่าเท่าที่ควรแล้วครับนี่ดูผลผลิตของท่านนะครับนี่
อ๋อครับ ครับ
โอ้โหอันนี้ต้นหนึ่งนี้ประมาณกี่ลูกครับท่านผู้ใหญ่นี่
ต้นนี้ประมาณสิบกว่าลูก
สิบกว่าลูก
ครับ แต่ต้นที่ตัดแล้วก็ประมาณยี่สิบกว่าลูก
อืม อันนี้คือน้อยใช่ไหมครับ
อันนี้ครับก็เป็นที่ว่าทดลองรอง
อืม ครับผม
อันนั้นทดลองหนักๆดูนะครับว่ามันจะโทรมต้นขนาดไหน
อ๋อ ครับผมคือผู้ใหญ่เป็นการทดลองว่าถ้าในกรณีที่เอาต้นที่ปล่อยไว้เยอะๆมันจะเป็นยังไง
ครับ
กับต้นที่น้อยๆอย่างเช่นต้นนี้เป็นยังไง
ครับ ครับ
ผลผลิตที่ได้เป็นยังไงครับทางนู้นต้นลูกสมบูรณ์ดีไหมครับ
สมบูรณ์ดีเลยครับ
โอ้
รสหวานมัน
อืม
อร่อยนะครับทุเรียนเขตสังขะเรา
ครับผม เห็นเห็นเกษตรอำเภอเอาไปเนี่ยแล้วก็ส่งให้ลูกชายดูบอกว่าคือรสชาติเนี่ยมันไม่ได้แพ้อะไรกับทุเรียนภูเขาไฟใช่ไหมครับ
ครับเขาว่างั้นครับผมก็ได้ทานเมื่อเช้า
อืม อืม
ที่ลูกชายตัดเอาไว้
โอ้ อืม ไอ้กลุ่มที่อยู่ในสวนนี่คือแบบ เขาจองเขาอะไรหรือยังครับนี่
ก็มีทางท่านรองผู้ว่าท่านนายอำเภอก็มาจอง
มาจองบ้างแล้วใช่ไหมครับ
ครับท่านเกษตรก็มาจอง
แสดงว่าทางอำเภอทางจังหวัดนี่ลงมาถึงแล้วใช่ไหมครับ
ครับมาถึงแล้วครับ
โอ้
มาชมแล้ว
โอ้ห่างจากตัวอำเภอสังขะไม่กี่กิโลนะประมาณยี่สิบกว่ากิโล
ยี่สิบกิโลแล้วครับยี่สิบเอ็ดกิโล
อืม ยี่สิบเอ็ดกิโลโอ้
ครับ
นะครับขออนุญาตพาชมสวนนะครับ
ครับครับโอเคครับ
ลงทั้งหมดกี่ไร่ครับท่านผู้ใหญ่
ผมลงเก้าไร่ครับ
เก้าไร่
ผมปลูกเงาะครึ่งหนึ่งทุเรียนครึ่งหนึ่ง
อืม ขออนุญาตเชิญด้านนี้เนี่ยอย่างเช่นเงาะด้านนี้
ครับอันนี้ นี่เป็นเงาะเงาะโรงเรียน
อืม เงาะโรงเรียน
ครับ ก็กำลังแดงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็พอเก็บแล้วครับ
แต่ทางนี้เห็นกินได้เลยครับท่านผู้ใหญ่นี่
มันกินได้พอกินได้อยู่
เราเราลองมาชิมดูขอขออนุญาตชิมหน่อยได้ไหมครับท่านผู้ใหญ่
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
อืม
เนี่ย
มันอาจจะดูแบบลูกไม่ใหญ่นะครับแล้วมันก็
ลูกไม่ใหญ่เป็น
ไม่ได้แดงเหมือนกับตามท้องตลาดเนาะ
<laughs> ท่านนายอำเภอบอกว่า เงาะ เขียวหวาน อ่ะลองดูครับ
มันกรอบนะครับท่านผู้ใหญ่
ครับอร่อยครับรสชาติหวานหอม
คือถ้าเป็นตามซื้อตามตลาดลูกมันใหญ่ก็จริงแต่ว่าเหมือนมันจะฉ่ำอ่ะ
ครับอันนี้
แต่นี่มันจะเนื้อแน่นนะครับ
ครับมันสด
อืม
ร่อน
โอเคเลยครับ
ครับ
คือถ้าเกิดว่ามีคนจะอยากจะมาชมสวนนี้มาได้ช่วงไหนครับ
ก็ช่วงอาทิตย์หน้าเงาะก็จะเริ่มสุก นะครับ ทุเรียนก็ประมาณจะตัดในช่วงประมาณวันที่ยี่สิบ
เริ่มอาทิตย์หน้า อืม
มิถุนา เริ่มตัด
ทุเรียนที่เราเห็นขออนุญาตเชิญด้านนี้นะครับทุเรียนที่เราเห็นเราจะ เริ่มตัดประมาณวันที่ยี่สิบ
ครับยี่สิบ
แต่ถ้าเงาะนี่คือเริ่มสัปดาห์หน้า
ครับสัปดาห์หน้า
อืม ขายหน้าสวนนี่ขายยังไงครับถ้าเป็นเงาะ
เห็นว่าจะขายสามเออยี่สี่สิบบาท
หมายถึงโลละ
ครับ โลละ
โลละสี่สิบบาท
ครับ
สามโลร้อยไหมครับหรือยังไงครับ
ก็ สามโลร้อยคงไม่ไหวแล้วมั้งครับ
<laughs> ก็พามาดูกันครับ
ครับ
อันนี้คือต้นที่บอกว่า ทุเรียนต้นที่บอกว่ามัน
ที่ตัดแล้วรอบหนึ่งได้ตัดแล้วรอบหนึ่งครับแต่ยังไม่หมดมันเป็นเป็นชุดชุดของมัน
ลูกเยอะๆใช่ไหมครับ มาดูกันครับ อืม อืม
อันนี้เป็นชุดที่สอง นะครับ
อันนี้คือต้นที่บอกว่ายี่สิบกว่าลูก
ครับยี่สิบสามลูก
แล้วก็ตัดแล้ว โอ้ข้างบนก็ยังมีนะครับนี่
ตัดแล้วประมาณ สิบหกลูก
ครับผม
ได้ไปหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท ขายโลละเท่าไหร่ครับหน้าสวน
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาท
ครับ
อืม อย่างเช่นขนาดนี้
ขนาดนี้ก็ประมาณ
เริ่มแก่แล้ว
โลครึ่ง
อืม
มันมีลูกใหญ่ครับให้ชมชมไหมครับ
ครับผม ครับพาไปดูครับท่านผู้ใหญ่ครับ
อ๋อครับไปดู
เนี่ยครับพื้นที่รอบๆของท่าน ใช้เวลาในการปลูกก็คือ
สี่ปีแปดเดือน
สี่ปีแปดเดือน โอ้โห น้ำน้ำที่ใช้ในการที่จะปลูกทุเรียนนี้คือได้น้ำมาจากไหนครับท่านผู้ใหญ่
น้ำธรรมชาตินะครับจาก ห้วยขนาดมอน
อืม
ไหลทุกปีไหลตลอด
มันไหลตลอดเรา
ครับไม่เคยแห้ง
แสดงว่าน้ำนี้เป็นไม่ใช่น้ำบาดาลเนาะท่านผู้ใหญ่
ไม่ใช่ครับเป็นน้ำธรรมชาติ
อืมเป็นน้ำที่เป็นน้ำคลองที่เรามีธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ อันนี้ก็ ลูกชายเขาตัดแต่งเอาไว้สองลูกเห็น
อ๋อแสดงว่ามีมีคนจองไว้แล้วนี่ครับ
ครับปอโต
อ๋อนี่ครับ
<laughs> ปลัดอำเภอ
นี่นะครับท่านปลัดมาจองไว้แล้วนี่ปลัดโอ้
อ๋อ ครับ
นี่ครับถ้าเกิดว่ามีคนจองก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ท่านปลัดอำเภอสังขะครับได้มาจองไว้แล้วนะครับ
ครับ
เอาละ
มันมาอุดหนุน มา
ก็อุดหนุนเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรใน
พื้นที่
คนบ้านเราครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับบ้าน
ปวงตึก
ขนาดมอนใต้ครับโดยท่านผู้ใหญ่
บ้านปวงตึก บ้านปวงตึกครับ
อ๋อขออภัยครับบ้านปวงตึกใต้นะครับเนาะ
อันนี้ให้ชมลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่
เนี่ยมาดูลูกใหญ่ครับ
ทุเรียนลูกใหญ่
ว้าว
ไม่แพ้ของภาคตะวันออก
นี่คืออีกครั้งหนึ่งครับพิกัดตรงนี้จะอยู่ที่บ้านปวงตึกใต้ครับ ตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับนี่ครับ ทุเรียนนี่คือทุเรียนอำเภอสังขะครับแล้วก็รสชาติ ก็อย่างที่ผมได้อธิบายเมื่อกี้นะครับว่าเกษตรอำเภอสังขะนี้ได้ชิมรสชาติไปแล้วและก็การันตีในเรื่องของคุณภาพของรสชาติทุเรียนว่ามันไม่ได้แพ้อะไรจากทุเรียนภูเขาไฟเลย
ครับ
เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นแนวสันเขาเทือกเขาพนมดงรักครับที่ไล่ไปถึงจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับ
อันนี้ก็ลูกยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะผู้ใหญ่เนาะ
อันนี้ลูกไม่ค่อยใหญ่
อืม
อันนี้ลูกมันดกนะลูกเยอะ
นี่ครับโอ้โหลองผู้ใหญ่ลองท่านยืนไปดูหน่อยครับตรงนี้นี่โอ้โห
อ๋อนี่ลูกใหญ่ครับอ๋อลูกเยอะอันนี้แต่ไม่ไม่ไม่ใหญ่
อืมเมื่อกี้ท่านผู้ใหญ่บอกว่าไงนะมือใหม่ใช่ไหม
ครับมือใหม่
ปลูกไม่นานใช่ไหม
ครับ
ไอ้ยานี่ขนาดนี้คืออันนี้มือใหม่นะครับนี่
มือใหม่ครับมือใหม่ <laughs> มือใหม่ครับเพิ่งหัด ครับเดี๋ยว
ผมมองเลยว่าถ้าอีกประมาณสักสี่ห้าปีนี่ไม่ใช่มือใหม่แล้วครับนี่
ครับ ก็ ก็หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ
โอ้โห อืม
ก็ได้ความรู้จักนักข่าวอะไรด้วย
อืมแสดงว่าเป็นคนที่แสวงหาความรู้ด้านด้านพวกนี้อยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับผมก็คน
โอ้โห
ชอบอะครับ
อืม
ลูกยางก็มาเยอะแล้ว
อืมลองดูใช่ไหม
ครับลองดู
อืม
เชิญชวนนะพี่น้องเรา
ก็ถ้าเกษตรกรอยากที่จะมาหาความรู้นี่มาถามผู้ใหญ่ได้ไหมครับ
มาปลูกดู ได้ ได้ครับ
ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่อยู่ที่ไหนครับ
ส่วนใหญ่ถ้าไม่เห็นผมอยู่บ้านผมก็อยู่
อยู่ที่สวน
สวนสวน
อืม
สวนทุเรียนถ้าไม่เห็นสวนทุเรียนอยู่สวนยาง
อ๋อ <laughs> มีหลายที่
<laughs> มีนาอีกแล้วครับทำนาด้วยโอ้ผมไม่เคยหยุด
เออ ทำนาทำหลายอย่างเลย
ครับ
ก็เลยอยากที่จะเปลี่ยนพื้นที่ส่วนหนึ่งมาทำแบบนี้บ้าง
ครับ
อ่าสุดท้ายผลผลิตเนี่ยแหละครับชัดเจนแล้วกับท่านผู้ใหญ่
ครับครับ อันนั้นต้นนั้นต้นโน้นนายอำเภอสังขะจองไปดู
อ่าไปดูครับไปดู พื้นที่ทั้งหมดที่ปลูกปลูกไอ้
ทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้ยี่สิบกว่าไร่เลยครับ
ยี่สิบกว่าไร่
ครับ
โอ้โห
ของน้องชายด้วยของน้องชายพื้นที่มันติดกันนะครับ
อืม ครับผม
นี่ของนายอำเภอเขาจอง
โอ้โหทางนี้ในอำเภอจอง
นายอำเภอสังขะ
ระยะห่างในการปลูกเท่าไหร่ครับท่านผู้ใหญ่
แปดคูณแปดครับ
แปดเมตรคูณแปดเมตร
ครับ
อืมการปลูกนี้ใช้ปุ๋ยแบบไหนยังไงครับ
ก็เน้นที่ปุ๋ยเคมีแหละส่วนใหญ่
อ๋อจะใช้เคมีใช่ไหมครับ
ครับ
อืม เนี่ยครับทุเรียน
ทุเรียน
ทุเรียนสี่ปีโอ้โห
สิบปี
สุดยอดนะครับนี่
สุดยอดครับ
นี่ครับ
พอใช้ได้อยู่เนาะ
โอ้โหมันไม่พอใช้หรอกครับนี่ <laughs> มันคำว่าเกินคำว่าสุดยอดแล้วครับนี่
ก็ ก็เรียนเรียนเรียนรู้นะครับทำหาเหมือนเขาว่างั้นแหละ
เนี่ยครับ โอ้ไม่หาแล้วครับแบบนี้มันเขาเรียกว่ามืออาชีพแล้วเลยครับนี่
นี่ท่านนายอำเภอก็มาจองต้นนี้
จองแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้โห
ไม่รู้ท่านจะเก็บบทหรือเปล่าไม่รู้นะ
โอ้ยทุเรียนอะไรจะดกสี่ปีแปดเดือน
ครับ
สุดยอดนะครับปุ๋ยก็เท่าที่ สอบถามท่านก็บอกว่าใช้เป็นเคมีนะครับเนาะ
ครับ
เริ่มให้ปุ๋ยตอนอายุกี่ปีครับ
เริ่มตั้งแต่เริ่มปลูกเลยนะครับ
เอ้า
เริ่มปลูกก็ใส่
ใหม่ๆนี่ให้ปุ๋ยเคมีได้นะครับ
ครับ
มันไม่ตายเลยครับท่านผู้ใหญ่
ผม มีแต่คนอื่นเขาว่าตายแต่ผมใส่แล้วไม่ตาย
เอ้า
ทำ
ใส่ขนาดระยะห่างเท่าไหร่ครับสมมติว่าสมมติว่าต้นนี้คือหนึ่งหรือสองปีฮะระยะห่างเท่าไหร่ครับ
ก็ระยะห่าง ก็ประมาณ เม็ดหนึ่งแหละครับ
หนึ่งเมตรจากจากต้น
ครับ
อื
หนึ่งเม็ด
ม
แต่ผมเน้นที่ว่าปุ๋ยที่ว่าสูตรสูงๆด้วยแหละ
อ๋อเป็นเป็นสูตรไหนครับพอบอกได้ไหมครับ
ได้ครับสิบห้าสิบห้านะครับ
สม่ำเสมอใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อนี่ครับอันนี้ก็แค่สี่ปีแปดเดือนเท่านั้นครับ
ครับ
โอ้มันสุดยอดมากครับ
อันนี้สูตรทำเอง
นี่ครับ สูตรทำเอง <laughs> สูตรทำเอง
ครับ
สูตรนอกเหนือจากตำราที่มันได้ผลมากกว่าคำว่าตำรา
ครับผม
อ่าไปดูต้นนั้นนะครับเล็กๆเนี่ยต้นเล็กๆแต่ลูกนี้ไม่เล็กนะครับนี่
ต้นเล็กๆครับ
โอ้โหสุดยอดมาก
ไม่เล็ก
ก็จะมีลูกชายมาช่วยด้วยนะครับเนาะ
ครับเป็นลูกชาย
ลูกชายท่านอยู่ด้านนู้นนู่นเพิ่งเพิ่ง
แต่ต้นเล็กแต่
เพิ่งกลับมาจากมหาวิทยาลัยครับนู่นนู่นสวัสดีครับโอ้นู่น ลูกชายนะครับลูกชายคนแรกนี่คือจบคุณครูมาครูพละ
ครับคุณพระ
ส่วนคนที่สองนี่กำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาโทอยู่ที่อยู่ที่มอะไรนะครับ
มอบน
มอุบลเนาะกำลังศึกษาปริญญาโทอยู่เนี่ยมีเงาะ ผลผลิตครับ
ต้นเล็กแต่มีโชว์ลูกใหญ่
อ่าเราไปดูเราไปดูลูกใหญ่ๆ ต้นเล็กแต่ลูกใหญ่
ครับต้นเล็กแต่ลูกใหญ่
โอ้โหใหญ่จริงท่านผู้ใหญ่
ล่ะ
โอ้โห
อันนี้ใหญ่ ภูมันจะยาวด้วยครับภู
ครับผม อันนี้คือลูกสมบูรณ์นะครับนี่
ลูกสมบูรณ์
คือถ้าถ้าถ้าจะเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยคือเขาส่งออกต่างประเทศเลยครับท่านผู้ใหญ่
ผมก็
เท่าที่ผมไปดูมาหลายๆสวนเนี่ย
อ๋อครับ
ขณะนี้คือ เอ่อคนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้กินเพราะว่าราคามันจะสูงอ่ะ
ครับ
ออกหน้าสวนส่วนใหญ่เขาบอกอยู่ที่ประมาณโลละเกือบสองร้อยครับนี่
ครับ
โอ้ใหญ่จริงๆครับนี่
ใหญ่ครับ
นี่ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวให้ดู มุมกว้างๆชัดๆครับ มองไปนี่เกือบเท่าคนเลยนะครับนี่ ใหญ่มากใหญ่มาก
<laughs> ใหญ่ครับใหญ่แต่แพ้กว่าลูกเมื่อกี้ครับ
อันนี้ อืมใหญ่จริง
ไหน แพ้อันนี้แพ้ ลูกเมื่อกี้ใหญ่กว่า
แต่ท่านผู้ใหญ่ก็ทดลองตรงที่ว่า มีต้นที่ลูกเยอะกับต้นที่ลูกน้อยเนาะว่าต้นมันจะโทรมหรือเปล่า
ครับเอาไว้เอาไว้เทียบกันปีหน้า
อืม
ครับเดี๋ยว เราจะได้รู้เลยครับว่าต้นที่ลูกเยอะกับ
อืม
ลูกน้อย มันจะเป็นยังไง
เป็นยังไงใช่ไหมครับอืม
ครับ
พื้นที่ทั้งหมดประมาณสามสิบไร่ทุเรียนประมาณสี่ร้อยกว่าต้นรวมถึงเงาะด้วยนะครับวันนี้
ครับ
ก็จะเข้าสู่ปีที่ห้าผลผลิตนะครับเชิญด้านนี้ครับก็ออกเรื่อยๆแล้วนะครับ
<laughs> ก็ได้ ได้ผลผลิตแล้ว
ครับผมแล้วก็จะเริ่มตัดทุเรียนประมาณวันที่ยี่สิบนะครับท่านผู้ใหญ่
วันที่ยี่สิบรุ่นนี้ครับรุ่นนี้รุ่นนี้
อ่า ก็ประมาณวันที่ยี่สิบก็สามารถที่จะมาดูได้ครับที่สวนของท่านผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เยิน
ท่านผู้ใหญ่เยินนะครับ
ผู้ใหญ่หมู่สาม ตาตุม
ผู้ใหญ่หมู่สามตำบลตาตุม
ตาตุมครับ
อำเภอสังขะ
ครับ
จังหวัดสุรินทร์นะครับก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับท่านผู้ใหญ่ก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลและก็ให้คำแนะนำในการที่จะปลูกเนาะ
ให้ความรู้ ครับครับ
โอเคเลย วันนี้
ก็ แบบที่ว่าไม่ไม่เชิงมีความรู้นะครับก็พอที่จะแนะนำกันได้
อืม ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับผมถามว่าเป็นอ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผู้เชี่ยวชาญไหมก็คงจะไม่เนาะอ่า
แลกแลกเปลี่ยนกันครับ ไม่ไม่ไม่ครับ
ท่านก็บอกว่าท่านก็ยอมรับตามตรงว่าท่านก็ศึกษาจากหลายๆที่มาเหมือนกัน
ครับครับ
โอ้นี่ตรงนี้ครับ
นี่ก็ออกลูก นี่ลูกใหญ่
โอ้โหอันนี้เนี่ยยิ่งใหญ่ครับทำไมเราเดินดูไปเรื่อยๆทำไมถึงเห็นใหญ่ไปเรื่อยๆครับนี่
ครับ ก็ยิ่ง ยิ่งแต่เจอแหละครับ ก็มันออกหลายลูกหลายต้นนะครับ
อืมไม่น่าจะต่ำกว่าสี่ห้าโลนะครับนี่
ครับอันนี้ประมาณหกโล ครับ
หกโลถ้าเกิดว่าโลละ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบหกแปดหก
ครับ
สี่สิบแปดโอ้หนึ่งพันแปดสิบบาทเลยครับนี่
ก็ ก็ ครับ
ลูกละเป็นพันแล้วมันจะไม่ได้เป็นหมื่นได้ยังไงข้างบน ข้างล่างนี่ก็แทบจะลากดินเลยครับนี่
ครับนอนเก็บเลยแหละครับ
<laughs> สุดยอดเลยครับ
ครับ
นี่ครับ ทั้งเงาะทั้งทุเรียนนะครับ
ครับ
มังคุดก็กำลังเห็น
ครับ
ท่านผู้ใหญ่นี่ทำหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นทำนาทำยาง
ครับ
ทำอ้อยทำมันแล้ววันนี้ อยากจะลองดูในเรื่องของการปลูกทุเรียนแล้วก็
ครับ
ได้ผลครับผู้ใหญ่ต้นแบบครับวันนี้พาทุกคนเนี่ยมาดูกัน
ครับผม
อยู่ที่บ้าน
พ่วงตึก
ปวงตึกใต้
ครับ
นะครับตำบลตาตุม อำเภอสังขะ
อำเภอสังขะ
จังหวัดสุรินทร์วันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่เยินเป็นอย่างสูงครับที่
ครับ
พาเยี่ยมชมสวนถ้าถ้ายังไงเบอร์โทรครับรายละเอียดเบอร์โทรครับท่านผู้ใหญ่
ขอบคุณนักข่าว ศูนย์แปดสอง
ศูนย์ แปด สอง
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ด ห้า ศูนย์
สี่หกหกแปด
สี่ หก หก แปด ผู้ใหญ่เยินบ้านปวงตึกใต้ตำบลตาตุมอำ
บ้านปวงตึกเฉยๆครับปวงตึก
บ้านปวงตึก
หมู่สาม
หมู่สาม
ครับ
ตำบลตาตุมอำเภอสังขะ
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้สุดยอดครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ลูกใหญ่จริงๆ
<laughs> ครับ
ถ้าถ้าเป็นมืออาชีพจะขนาดไหน
<laughs> รอชมปีหน้าอีกเนาะ
เราชมเนาะแสดงว่าอีก สองสาม ปีไม่ต้องไปไกลถึงศรีสะเกษแล้วมาที่นี่เลย
ครับครับ มาที่นี่เลย
สุดยอดครับ